สวัสดีครับทุกคน วันนี้มื้อดึกเนาะ 3 ทุ่มแล้ว อีหล่าน้อยแสนดียังไม่ง่วงเลย เอานอนแล้วก็ไม่นอนเพราะว่าหนูนอนหัวค่ำวันนี้นะครับ เอาฝากไว้กับอุย่านะ พ่อกับแม่ก็ไปตลาดมาประมาณ 6 โมงกว่านะครับ กลับมาแสนดียังนอนอยู่ในเปลอยู่เลย ได้ไปอุ้มออกมา หนูนอนยาวมากประมาณ 2 ชั่วโมงเลยเนาะ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พอเอากลับมาบ้านก็เป็นสภาพนี้ครับ นี่ กินนมไปแล้ว ก็ตาใสแป๋วเลย ตาใสแป๋วเลยเหรอลูก หืม หือ หมูน้อย <laughs> หมูน้อย หนูไม่ง่วงเหรอลูก ฮะ หนูไม่ง่วงเหรอคะ อ้าย ยิ้มเก่งจังเลย ยิ้มเก่งจังเลย แสนดีน้อยเนี่ย มีแต่คนบอกว่าหนูหัวแบนเหรอลูก โอ้ หนูพอใจแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้าแบบนี้เรียกหัวแบนนะ หนูก็คงจะสวยกว่านี้เนาะ ถ้าอันนั้นนะ แต่ว่าหนูสวยแล้วค่ะทุกคน เนี่ย หนูสวยแล้ว หนูแค่หน้าเบมออกเฉยๆ เนี่ย <laughs> แล้วให้หนูโตก่อนเนาะ ให้หนูโตก่อนนะคะ เนี่ย หัวหนูไม่ได้แบนนะ ดูดีๆ สิ ดูดีๆ สิคะ ให้ดูดีๆ นี่ นั่น เห็นไหม หนูน่ารักมากเลยเนี่ย หัวหนูก็งอนอยู่นิดนึงนะลูก เดี๋ยวดั้งหนูมา เดี๋ยวมันก็พุ่งเองนะลูก ตอนนี้หนูกำลังไปเที่ยวอยู่ ดั้งหนู <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ข้างนอกร้อน แล้วก็เข้าห้องแอร์ แล้วก็เข้าในรถ อากาศข้างนอกร้อน ก็เลยเป็นหวัด น้ำมูกไหลตลอดช่วงนี้อะลูก เป็นมา 2 วันแล้วตั้งแต่ไปในเมืองนะครับ อุ้มออกอุ้มเข้าในรถอยู่เนาะ ก็เลยน่าจะปรับสภาพยังไม่ได้เนาะแสนดี หนูจะนอนได้หรือยังคะ ฮะ หมูน้อยจะนอนได้หรือยัง พ่อจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย พ่ออยากไปอาบน้ำแหละ แต่ว่าตอนไปกินข้าวเนาะ ทิ้งแสนดีไว้ แสนดีก็เล่นคนเดียวเนาะ แสนดีก็ไม่ได้งอแงอะไรเลยเนาะ แสนดีคนเก่งเนี่ย ทำไมหนูเก่งอย่างนี้เนี่ยลูก อะไรนี่ ทำไมมีข้าวแม่ ฮะ มีข้าวนะ
ไม่รู้แล้ว
อ๋อ หมูน้อย จะนอนแล้วเหรอลูก นอนไหม จะนอนไหมคะ หนูจะนอนไหมลูก มาทักทาย FC ทุกคนนะครับ เนี่ย คืนนี้เนาะ 3 ทุ่มแล้ว หนูยังตาใสแป๋วอยู่เลย แต่ว่าอีกสักพักหนูก็คงจะหลับแล้วทุกคน เพราะว่าจะปิดไฟนอน <laughs> นะลูก จะปิดไฟนอนแล้วนี่ ฝันดีนะคะ หมูน้อย ฝันดีนะลูก ทำเป็นไอ ทำเป็นไอ เอ้ย นอนได้แล้ว มันดึกแล้วเนี่ย นอนได้แล้ว มันดึกแล้วเนี่ย เนี่ย เวลานอนก็จะมีหมอนข้างอยู่นี่ แล้วก็ให้หนูนอนฝั่งนี้นะคะ หนูก็จะนอนสลับกันซ้ายขวานะคะ นี่ ปรับสภาพหัวอยู่เนาะ นู่นลูก อ้าย ว้าย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ฮะ ใครกันเนี่ย เบบี้ เบบี้ คิ้ว แสนดี คิ้วเบบี้เกิล เออ หมูน้อย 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 <laughs> โอ้ แสดงว่าเข้าอันนั้นด้วยนี่ เข้าไอติมนี่ เข้าไอติมติดอยู่ โอ้ ไอติมกินเข้าแล้วเหรอ ติดผ้าห่มแสนดีอะลูก ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคนสวย ฝันดีนะคะ ทำไมหนูตายังใสอยู่เลยอะลูก เดี๋ยวเอานมให้กินนะลูก เอามัมก่อน มัม เอามัม มัม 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 ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 <laughs> ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ